กับผมธนิกมาสีพิทักษ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ พรรคเพื่อไทยจังหวัดขอนแก่น ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจ และเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบ จากภัยน้ำท่วม ซึ่งถือว่าเป็นภัยยิ่งใหญ่ นะครับ สาเหตุนั้นก็เกิดจากฝนตกมากเหลือเกินทำให้ปริมาณน้ำมากนะครับ ท่านประธานที่เคารพครับ กับผมขออภิปรายสนับสนุนร่างพระราชบัญญัติงบประมาณ รายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งถือว่าเป็นงบประมาณที่เหมาะสมและสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลและภาวะปัจจุบันเป็นอย่างยิ่ง ในจำนวนงบประมาณ สองล้านสามแสนแปดหมื่น ล้านล้านบาท ซึ่ง จัดเก็บรายได้ได้จำนวน หนึ่งล้านเก้าแสนแปดหมื่น ล้านล้านบาท เป็นภาษีที่ได้มาจากพี่น้องประชาชน และมีรายจ่ายประจำที่ต้องจ่าย จำนวน หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นห้าพัน แปดร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านล้านบาท รวมรายจ่ายอื่นทำให้รัฐบาลที่มีงบลงทุน เพียง สองหมื่นสามพัน ล้านบาท แน่นอนนะครับ ท่านประธานที่รัฐบาลจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องลงทุนเพื่อที่จะพัฒนาประเทศเพื่อให้ประเทศก้าวไปข้างหน้าให้ทัดเทียมกับ อาณารยประเทศ ซึ่งรัฐบาลจำเป็นที่ต้องกู้เงิน และเป็น จำนวนเงิน สี่แสนล้านบาท ซึ่งถือว่าเป็นงบประมาณขาดดุลและกู้เงินเข้ามานะเพื่อที่จะให้การดำเนิน นโยบายของรัฐบาลนั้นและมีการพัฒนาต่อเนื่อง นะครับ จะเห็นได้ว่าการจัดทำงบประมาณนั้นเป็นงบประมาณที่คาบเกี่ยวของสองรัฐบาล สังเกตได้จากงบจังหวัด ท่านประธานที่เคารพครับ จังหวัด บุรีรัมย์และจังหวัดสุรินทร์ ได้งบประมาณมากกว่าจังหวัดขอนแก่น ก็ฝากไปถึงท่านกรรมาธิการนะครับในการพิจารณาเพื่อความเหมาะสมและสมดุล นะครับในโอกาสต่อไป นะฮะ จากการที่พิจารณาถึงเอกสารข้อมูลของงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จะเห็นได้ว่าทางรัฐบาลนั้น ได้กำหนดยุทธศาสตร์จำนวนแปดยุทธศาสตร์ และวางน้ำหนัก ไปถึงการอยู่ดีกินดีของพี่น้องประชาชน ซึ่งปัจจุบันนี้พี่น้องประชาชนนั้นมีจำนวนผู้ยากจน และก็มี รายได้น้อยมีจำนวนมาก ซึ่งจำนวนผู้ยากจนและรายได้น้อยนั้นเป็นถือว่าผู้บางครั้งบางโอกาสเป็นถือว่าเป็นผู้ที่ขาดโอกาส จำเป็นอย่างยิ่งที่รัฐบาลจะให้ความสำคัญ เช่นว่างบประมาณนั้นรัฐบาลได้วางน้ำหนักไปที่ด้านสังคมเพื่อที่จะให้ พี่น้องประชาชนนั้นอยู่ดีกินดี เปรียบเทียบปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ กับ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในส่วนงบประมาณ ไม่ว่าจะเป็นด้านสาธารณสุขมีมีการเพิ่ม งบประมาณเพิ่มขึ้น ด้านการศาสนาวัฒนธรรมและนันทนาการงบประมาณก็เพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ด้านการศึกษาก็เช่นกัน และก็ด้านสังคมสงเคราะห์ ด้านเคหะและชุมชน ที่สำคัญนั้น งบประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ยังให้ความสำคัญในการเพิ่มเกี่ยวกับงบป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ท่านประธานที่เคารพครับ จากประเด็นดังกล่าวนะครับถือว่ารัฐบาลให้ความสำคัญ กับการกินดีอยู่ดีของพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะกองทุนต่างๆหรือแม้กระทั่งนโยบายหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ซึ่งหลายท่าน บอกว่าเป็นนโยบายประชานิยม หรือหลายท่าน บอกว่านโยบายของรัฐบาลนั้นเป็นนโยบายเพื่อการหาเสียง ท่านประธานที่เคารพครับ การหาเสียงนั้นเลยมาแล้วครับ พรรคเพื่อไทยชนะเลือกตั้งจนได้เป็นรัฐบาล ซึ่งตรงนี้ไม่จำเป็นต้องหาเสียงแต่สำคัญอยู่ที่จะทำให้จะทำอย่างไรให้พี่น้องอยู่ดีกินดีต่างหาก จึงได้จัดทำงบงบประมาณเพื่อให้ วางน้ำหนักไปที่ความเป็นอยู่ของพี่น้อง อย่างกรณีของนโยบายสามสิบบาทรักษาทุกโรค มองต่างมุมครับ สำหรับคนรวย ซึ่งไม่จำเป็นต้องอาศัยหรือพึ่งพา นโยบายของสามสิบบาท แต่สำหรับคนจนครับท่านประธานครับ คนจนนั้นการที่จะมีเงินเพื่อที่จะซื้ออาหารการกินหรือเพื่อที่ดำรงชีพอยู่นั้นเป็นเรื่องที่ยากมาก เขาขาดโอกาส กรณีที่เจ็บป่วยขึ้นมา จะนึกถึง เงินที่อยู่ในกระเป๋าทันทีว่ามีหรือไม่ รัฐบาลพระท่านนายกทักษิณชินวัตรให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ และเป็นที่ติดอกติดใจของพี่น้องประชาชน เพราะไม่ต้องเดือดร้อนในการที่จะไป โรงพยาบาลเพื่อรักษาตัวเอง ที่ผ่านมานะครับพี่น้องประชาชนจำนวนมาก ที่ไปโรงพยาบาลรักษาตัวเองนั้นต้องเสียไร่เสียนา นี่แหละครับท่านท่านประธานที่เคารพครับ ประเด็นที่ต้องเสียไร่เสียนานี่แหละ เป็นเหตุที่ให้พี่น้อง ที่มีรายได้ต่ำ ไม่กล้าที่จะไปโรงพยาบาล ฉะนั้นแล้วในส่วนของ การจัดทำงบประมาณของรัฐบาลซึ่งนำโดยพระท่านยิ่งลักษณ์ชินวัตร ก็ผมจึงขอสนับสนุน และก็เป็นกำลังใจให้กับ คณะรัฐบาลและท่านนายก เพื่อที่จะดำเนินการในการบริหาร ให้บรรลุผลตลอดไปครับขอบคุณครับ